ล่องใต้ไปตรัง
พามาที่บ้านเลขที่ 53/2 ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เพื่อพบกับคุณยายมาลีศรีคงวัย 80 ปี ที่สุขภาพยังแข็งแรง สายตาดี เดินเหินคล่องแคล่ว คุณยายพาเดินชมสวนครัวหลังบ้าน พบว่าสวนครัวของยายปลูกพืชที่ใช้ปรุงเครื่องแกงเป็นหลัก คือขิง ข่าตะไคร้ ขมิ้น มะกรูด และอื่นๆอีกมากมาย เนื่องจากคุณยายยึดอาชีพตำน้ำพริกแกงขายมานานถึง 6 ปีแล้ว ทั้งแกงส้ม แกงป่า แกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงพริก แกงคั่ว คุณยายตำด้วยมือและครกหินแบบนี้แหละครับ อายุ 80 แล้ว แต่ยังตำทะมัดทะแมงมาก ตำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง และตำไว้ขายหน้าบ้านด้วย พริกที่ใช้หากเป็นพริกแห้ง จะใช้พริกขี้หนูแห้งเท่านั้น โดยสั่งซื้อจากแม่ค้าในตลาด แล้วนำมาตากแดดเองอีกครั้ง ก่อนจะร่อนเอาเมล็ดลีบหรือเศษๆทิ้งไป ให้เหลือแต่เฉพาะเมล็ดสมบูรณ์เท่านั้น แม้พริกขี้หนูแห้งจะมีราคาแพงกว่าพริกชนิดอื่น แต่ตำง่ายกว่า และรสชาติเผ็ดหอมกว่า คุณยายมีเคล็ดลับในการตำน้ำพริกแกงส้มให้อร่อย โดยการใส่พริกสดผสมพริกแห้ง ใส่กระเทียมและใส่ข้าวสวยลงไปด้วย เพื่อดับกลิ่นคาวเมื่อแกงกับปลาหรือเนื้อสัตว์อื่นๆ ส่วนแกงคั่วและแกงกะทิ คุณยายก็ใช้กระเทียมสด ตะไคร้สด และขมิ้นสด พร้อมกับกะปิชั้นดีเพื่อทำให้หอมอร่อย และไม่เตรียมวัตถุดิบทิ้งไว้ค้างคืนอย่างเด็ดขาด แต่ละวันคุณยายจะตำน้ำพริกแกงได้ประมาณ 2-3 กิโล น้ำพริกแกงที่ผสมกะปิแล้วจะขายราคากิโลละ 130 บาท แบ่งเป็นถุงครึ่งกิโลกรัม ราคาถุงละ 65 บาท แต่หากเป็นเครื่องแกงที่ยังไม่ใส่กะปิ จะขายกิโลละ 140 บาท แบ่งเป็นถุงครึ่งกิโลกรัม ถุงละ 70 บาท และยังมีน้ำพริกแกงถุงเล็กๆไว้ขายหน้าบ้านถุงละ 10 บาทด้วย สนใจน้ำพริกแกงคุณยาย โทรสั่งซื้อได้เลยครับ
ผู้รู้บอกว่าน้ำพริกแกงตำด้วยครกหินกลิ่นจะหอมกว่าปั่นด้วยเครื่อง